กดปุ่มเดียว กล้องปรับเป็นค่าแสงกลางแบบนี้ทำยังไง คลิปนี้เราจะมาแนะนำการตั้งค่าปุ่ม Fn สำหรับคนที่ใช้โหมด M กับกล้อง GR กันนะครับ กดปุ่มเมนูเลือกไปที่ Custom Setting ไปที่หน้า สอง จะเจอหัวข้อ F N Button Setting กดเข้าไปเลยครับ บรรทัดแรกกดเข้าไปเลย แล้วเลื่อนหาหัวข้อ One Push AE in M Mode เจอแล้วกดเลือกได้เลย ไปลองกันเลย ฟังก์ชันนี้มันจะมีประโยชน์มากเวลาเราอยู่ในพื้นที่ที่มีแสงต่างกันมากๆนะครับ เช่น เวลาเดินจากนอกอาคารแสงจ้าๆเข้ามาในอาคารที่แสงไม่ค่อยมี กล้องมันจะมืด เพื่อลดเวลาปรับตั้งค่ากล้องใหม่ เราก็แค่กดปุ่ม Fn ที่ตั้งค่ามาแล้วแค่ครั้งเดียว กล้องมันจะปรับแสงมาค่ากลางทันที แบบนี้เลย พอออกไปที่แสงจ้าก็กดปุ่ม Fn อีกที รวดเร็วสุดๆ กดแล้วปรับละเอียดเพิ่มอีกทีหนึ่งก็ได้นะ ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ใช้ได้กับโหมด M เท่านั้นนะ